บทที่ 2926 ตกลงครับผู้มีพระคุณผมจะชดใช้บาปของตระกูลซู เมื่อซูจื้อเฟยได้ยินสิ่งนี้แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเย่เฉินต้องการให้เขาชดใช้บาปแบบไหนอย่างไร แต่เขาก็ยังเห็นด้วยโดยไม่ลังเลและโพล่งออกมาว่า ผมยินดีที่จะชดใช้บาป ผมยินดีที่จะทำเพื่อพ่อและเพื่อตระกูลซูทั้งหมด พรุ่งนี้ผมจะไปวัดทำบุญถวายดอกไม้เพื่อสะสมหยินและคุณธรรมให้ตระกูลซูมากขึ้น เย่เฉินหัวเราะและกล่าวว่า บาปของคุณมันช่างโสภาสถาพรอีกแล้วสินะ มันจะแก้ไขได้อย่างไรง่ายปานนั้น เพียงการเผาเครื่องหอมและบูชาพระพุทธเจ้า ซูจื้อเฟยถามด้วยความสงสัย ผู้มีพระคุณคุณหมายความว่ายังไงเอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวผมจะทำผ้าป่ากองใหญ่ไปถวายวัด ถ้ายังไงรบกวนผู้มีพระคุณเป็นประธานให้ด้วยนะครับ เย่เฉินกล่าวอย่างใจเย็น ไม่ใช่ผ้าป่ากฐิน แบบนั้นสำหรับคุณเนื่องจากมันเป็นบาปที่ร้ายแรง ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วคุณจะต้องเคร่งศาสนาและจะต้องปฏิบัติได้จริงมีวินัยให้มากขึ้น ผมคิดว่าคุณน่าจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป วิธีการของคุณนะฟังไว้ให้คุณเดินจากจินหลิงไปจนถึงวัดโจคังทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ในการจาริกแสวงบุญจงใช้หัวใจที่เคร่งครัดที่สุดของคุณ และการกระทำที่ติดดินที่สุดเพื่อบรรเทาความบาปของคนตระกูลซู โดยการเดินไป3ก้าวแล้วก็นั่งลงเคาะหัวที่พื้น1ครั้ง ลุกขึ้นเดินไปอีก3ก้าวนั่งลงเคาะหัวที่พื้น1ครั้ง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวัด ด้วยเหตุนี้เย่เฉินจึงคำนวณอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า ถ้าคุณไปทางตะวันตกเฉียงใต้จากจินหลิง ก็น่าจะเกือบ 4,000 กิโลเมตร ถ้าคุณเคาะหัวของคุณใน3ก้าวความเร็วจะช้าลงมาก แต่ทว่าถ้าหากไม่ลีลาพูดมากเดินเคาะหัววันละ 12 ชั่วโมง จะเดินได้ประมาณ 4 กิโลเมตร ถ้าคำนวณตามนี้ก็น่าจะไปถึงได้ภายใน 3 ปี ฮาตาเถน เมื่อซูจื้อเฟยได้ยินสิ่งนี้เขาแทบจะคุกเข่าลงกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง เขาไม่คิดว่าเย่เฉินจะลงโทษตัวเองด้วยวิธีแปลกประหลาดเช่นนี้จริงๆ เขาจะต้องเอาหัวกระแทกพื้นถนนตั้งแต่จินหลิงไปจนถึงวัดโจคัง และจะใช้เวลา3 ปีกว่าจะไปถึงที่นั่น โอ้พระเจ้า นี่มันไม่ใช่การฆ่าฉันทางอ้อมหรอกหรือนี่ ฉันเคยได้ยินมาว่าคงเต๋อหลงแห่งเยนชิงขี่จักรยานฟรีนิก 28 นิ้วมาตลอดทางจากเยนชิงถึงจินหลิง สิ่งนี้ก็หนักหนาสาหัสแล้ว แต่ถ้าฉันต้องเดินเคาะหัวโคจรไปจนถึงชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ เลวร้ายกว่านี้มีอีกไหม นั่นมันหนักกว่าคงเต๋อหลงเป็นร้อยเท่าพันทวีเชียวนะนั่น พอได้ยินข่าวปีนั้นฉันยังได้หัวเราะมันอยู่เลย ไม่นึกเลยว่า ในเวลานี้เย่เฉินมองไปที่ซูจื้อเฟยและถามอย่างเย้ยหยัน อะไรนะคุณไม่เต็มใจที่จะยอมรับมันใช่ไหม ถ้าไม่ต้องการยอมรับอย่าโทษผมที่ไม่ให้โอกาสคุณมีชีวิตรอด เมื่อได้ยินเช่นนี้ซูจื้อเฟยไม่ได้คิดเกี่ยวกับมัน และกล่าวอย่างรวดเร็ว ผมยินดีผมเต็มใจ เต็มใจเป็นอย่างยิ่ง ในเวลานี้ซูจื้อเฟยได้คิดแผนรับมือในใจไว้แล้ว เขาพึมพำในใจ ตอนนี้ฉันต้องตอบตกลงและหนีออกจากที่นี่ก่อน ตราบเท่าที่ฉันหลบหนีได้ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะออกจากจีนโดยเร็วที่สุด ในตอนนั้นฉันจะอยู่ไกลแสนไกลแม้ว่าเย่เฉินจะมีความสามารถมากก็แล้วแต่ บ่งึด เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะลงโทษฉัน และตามหาตัวฉันไปทั่วโลกได้ เย่เฉินดูเหมือนจะมองเห็นแผนการล่วงหน้าของเขาแล้ว เขาจึงยิ้มและกล่าวว่า ในเมื่อคุณตกลงแล้วก็ไม่มีโอกาสกลับมาเปลี่ยนใจอีก ผมจะไม่มีวันเสียใจ ซูจื้อเฟยแสดงท่าทีของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงคิดว่าจะรีบออกไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้เย่เฉินยืนขึ้นและใช้มือแตะส่วนบนของสมองซูจื้อเฟย เบาๆด้วยนิ้วของเขาและร่องรอยของพลังจิตวิญญาณก็ไหลผ่านปลายนิ้วเข้าสู่สมองของซูจื้อเฟยทันที ทันใดนั้นเย่เฉินก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ออกคำสั่ง พลางกล่าวว่า ซูจื้อเฟยจำไว้คุณจะต้องกลับบ้านหลังจากออกจากที่นี่ ขังตัวเองอยู่ในห้องและอย่าออกไปไหน และอย่าคุยกับใครเลยถ้าไม่จำเป็น ถ้ามีคนถามคุณแค่บอกว่าอยากอยู่คนเดียว เวลา สามทุ่มครึ่ง ให้คุณออกจากห้องรวบรวมครอบครัวและติดต่อกับปู่ทางวิดีโอบอกเขาว่าหลังจากที่พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว คุณรู้สึกว่าพ่อและปู่เป็นคนบาปหนา จึงตัดสินใจจะเดินเคาะหัวเพื่อชำระบาปให้คนตระกูลซู จากจินหลิงไปที่วัดโจคัง พรุ่งนี้เช้าเวลา 7 นาฬิกา หากซูเฉิงเฟิงกล้าที่จะหยุดคุณหรือข่มขู่คุณคุณจะเปิดเผยอาชญากรรมนองเลือดของเขาสู่โลกโซเชียล นอกจากนี้ก่อนที่คุณจะไปให้สารภาพกับครอบครัวตู้ในคืนนี้ คุณต้องบันทึกวิดีโอหลังจากที่คุณพูดคุยกับครอบครัวของคุณเสร็จแล้ว คุณจะต้องโพสต์บน TikTok เพื่อบอกคนทั้งประเทศเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณทันที ถ้ามีคนหยุดคุณในเวลานั้นคุณก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามผมไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำเป็นคนมีเหตุมีผลและมีความเห็นอกเห็นใจเมื่อพิจารณาถึงสมรรถภาพทางกายที่ย่ำแย่ของคุณ ผมอนุญาตให้คุณพาผู้ติดตามไปได้อีกสัก 2-3 คน เดินไปด้วยกันตลอดทางหรือแม้แต่แพทย์ส่วนตัวเพื่อที่พวกเขาจะได้ปกป้องชีวิตของคุณไปตลอดทาง มันจะปลอดภัยแต่คุณต้องจำไว้ว่าคุณยังต้องก้าวไปทีละ3ก้าวเคาะ3ก้าวเคาะเข้าใจไหม บนถนนสายนี้คุณจะต้องชดใช้บาปของคุณอย่างจริงใจ หลังจากที่3 ปีคุณเดินไปถึงวัดโจคัง ให้คุณกลับมาที่จินหลินเพื่อมาหาผมที่ตี้เหากรุ๊ปเข้าใจไหม ซูจื้อเฟยในขณะนี้ทั้งร่างกายของเขาดูเฉื่อยชาเล็กน้อย และดวงตาของเขาดูกลวงนิดๆแต่น้ำเสียงของเขายังคงแข็งกร้าวและกล่าวว่า เข้าใจครับ บทที่ 2927 จริงๆ แล้วเย่เฉินรู้มานานแล้วว่าซูจื้อเฟยกำลังไล่ตามจีบกู่ชิวอี้ ตามหลักการของสิทธิเสรีภาพแห่งความรัก เขาไม่ต้องการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับซูจื้อเฟย แม้ว่าเฉินเจอข่ายจะพยายามแนะนำให้เขาตัดไฟต้นลมซะก่อน แต่ทว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชอบหรือไม่ชอบตามสิทธิของแต่ละคน ตราบใดที่มีความเป็นธรรมและสมเหตุสมผล ไม่มีใครมีสิทธิที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกันได้ แต่ซูจื้อเฟยมีมุมมองที่ไม่ถูกต้อง ก่อนที่เขาจะไล่ตามกู่ชิวอี้เขามองว่ากู่ชิวอี้เป็นถังข้าวสารขนาดใหญ่เขามองเห็นผลประโยชน์อยู่เหนือกว่าความรัก เมื่อเขาพบว่ามีคนขับรถมาส่งกู่ชิวอี้ยังสถานที่คอนเสิร์ต ความคิดแรกของเขาคือต้องทำทุกอย่างเพื่อตรวจสอบตัวตนของบุคคลนี้ ชี้นิ้วมาที่ตัวเองถือว่าเป็นการล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น และแม้แต่การสอบสวนทะเบียนรถก็ถือว่าละเมิดหลักการพื้นฐานของผู้คนอย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุผลข้อนี้เย่เฉินจึงตัดสินใจลงโทษสะกดจิตซูจื้อเฟย คำแนะนำทางจิตวิทยาเป็นฟังก์ชันล้างสมองที่ทรงพลังมาก และเย่เฉินก็ใช้พลังจิตวิญญาณเป็นสื่อกลาง เย่เฉินรู้ดีว่าหากเขาบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับซูจื้อเฟย เขาจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนทันทีหลังจากที่เขาออกไปจากที่นี่ และเขาอาจจะหายเข้ากลีบเมฆอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าเขาจะถูกบีบบังคับให้ก้มหน้าก้มตาไปวัดโจคังจริงๆ เขาก็จะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อหลบเลี่ยงแน่นอน และเป็นไปไม่ได้ที่ตัวเองจะมีเวลาจ้องมองเขาอยู่ตลอดทางออกเดียวคือสะกดจิตแก่เขาและทำให้เขาเข้มงวดกับตัวเอง หลังจากถูกสะกดจิตเขาก็จะเหมือนกับอูฉี ต้องเพิ่มอาหารทุกๆชั่วโมงไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้และไม่มีใครสามารถทำให้เขาล้มเลิกความต้องการของเขาได้ ด้วยวิธีนี้เขาจะเรียกร้องตัวเองอย่างเคร่งครัด 3 ก้าวเคาะหัว1ครั้ง3ก้าวเคาะหัว1ครั้งหากน้อยกว่า1ก้าวหรือลืมเคาะหัว จะเป็นตัวเขาเองนั่นแหละที่จะไม่ยกโทษให้ตัวเอง ด้วยวิธีนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสับขาหลอกตัวเอง อย่างไรก็ตามตัวชี้นำทางจิตวิทยามีผลข้างเคียงที่ทรงพลัง เมื่อเขายอมรับคำแนะนำทางจิตวิทยาแบบนี้ โหมดการคิดปกติของบุคคลทั้งหมดจะได้รับผลกระทบอย่างมากเช่นกัน เพราะในสายตาคนอื่นจะมองว่าไอ้นี่มันเป็นคนบ้า แต่สำหรับเย่เฉินมันไม่สำคัญสิ่งที่เขาต้องการคือซูจื้อเฟย จะต้องผ่านช่วงเวลา3 ปีอย่างตรงไปตรงมา ครั้งหนึ่งเย่เฉินเคยช่วยชีวิตซูจื้อเฟยไว้ และตอนนี้เขาจะลงโทษให้กับความคับข้องใจ และจะไม่ฆ่าเขามันถือว่าใจดีมากพอแล้วการปล่อยให้เขาไถ่บาปในมุมมองของเย่เฉินถือได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษประเภทหนึ่งให้แก่เขา ซูจื้อเฟยเสร็จสิ้นกระบวนการสะกดจิตแล้วในตอนนี้และสิ่งที่เขาคิดในใจคือคำสั่งของเย่เฉินทั้งหมด เมื่อเห็นเช่นนี้เย่เฉินก็กล่าวว่า เอาละไปเรียกลูกน้องให้พวกเขาพาคุณกลับบ้าน ถ้ามีคนถามบอกพวกเขาว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด คนที่คุณกำลังตามหาไม่อยู่ในกลุ่มตี้เหากรุ๊ป ซูจื้อเฟยพยักหน้าทันทีและกล่าวว่า ผมเข้าใจแล้วครับ หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับทันทีและเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามอง เมื่อเห็นสิ่งนี้หวังตงเสวียนก็รีบถามเย่เฉินว่า คุณชายปล่อยเขาไปแบบนี้เลยเหรอคะ เย่เฉินพยักหน้า ปล่อยเขาไปไม่มีอะไรให้ต้องกังวลแล้ว โอเคค่ะ หวังตงเสวียนพูดอย่างสะดวก ถ้าอย่างนั้นฉันจะออกไปส่งเขาเพื่อหลีกเลี่ยงข้อสงสัย เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและหวังตงเสวียนก็รีบตามไปพลางพูดกับซูจื้อเฟย คุณชายซูฉันจะไปส่งคุณนะคะ ซูจื้อเฟยพยักหน้าอย่างโง่ๆและกล่าวอย่างไม่รู้ตัวว่า ขอบคุณ บทที่ 2928 หลังจากออกไปแล้วซูจื้อเฟยเพิ่งมาถึงประตูห้องประชุม ผู้ช่วยและทีมบอดี้การ์ดก็ลุกขึ้นพร้อมกันและรีบออกมาอย่างรวดเร็ว ผู้ช่วยก้าวไปข้างหน้าและถามเสียงต่ำว่า นายน้อยได้สอบถามข้อมูลประจำตัวของประธานผู้นี้แล้วหรือยังครับ ซูจื้อเฟยพูดเบาๆ เป็นความเข้าใจผิดคนที่กำลังมองหาไม่ได้อยู่ในตี้เหากรุ๊ป เราไปกันเถอะไปส่งฉันกลับบ้าน ผู้ช่วยดูสับสนเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่รู้ว่าซูจื้อเฟยเห็นอะไรในทางเดินรถ VIP ของสนามกีฬา บางทีอาจเป็นเพราะซูจื้อเฟยที่จำผิดดังนั้นเขาจึงไม่คิดอะไรมากแล้วเปิดปากพูดถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไปส่งนายน้อยที่คฤหาสน์โบราณนะครับ ระหว่างทางซูจื้อเฟยไม่ได้พูดอะไรได้แต่นั่งหลับตาอมขี้ฟันอยู่ที่เบาะหลังคนเดียว ขบวนรถมาส่งเขาที่คฤหาสน์ตระกูลตู้ ซูจื้อเฟยพูดกับผู้ช่วยก่อนจะลงจากรถว่า เอาละพวกนายไปทำงานของตัวเองเถอะไม่ต้องห่วงฉันฉันต้องการพักผ่อน ผู้ช่วยไม่คิดมากและรีบเปิดประตูให้ซูจื้อเฟยและมองตามหลังซูจื้อเฟยเข้าไปในคฤหาสน์จากนั้นเขาก็สั่งคนอื่นๆให้ขับรถออกไป เมื่อซูจื้อเฟยกลับมาถึงมีเพียงคนใช้เท่านั้นที่อยู่ที่วิลล่า คนรับใช้กล่าวทักทายแต่เขาไม่ใส่ใจ เดินตรงดิ่งกลับไปที่ห้องและขังตัวเอง คนใช้คิดว่าเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีจึงไม่ได้จริงจังกับเขามากนัก และไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งด้วย ในตอนเย็นตู้ไห่ชิงและซูจื้อหยูกลับเข้ามาทีละคน คนใช้แจ้งว่าซูจื้อเฟยล็อกประตูขังตัวเองอยู่ในห้องตั้งแต่ตอนบ่าย จนป่านนี้ยังไม่ได้ออกมาเลยสองแม่ลูกสลับกันเคาะประตูเรียกตามลำดับแล้วถามว่าจื้อเฟยเกิดอะไรขึ้น คำตอบที่ได้รับคือผมอยากอยู่คนเดียว แต่พวกเธอก็ไม่ได้เอาจริงเอาจัง ถึงอย่างไรแล้วซูจื้อเฟยก็เป็นผู้ใหญ่และบางครั้งก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีโลกส่วนตัว อย่างไรก็ตามพอถึงเวลา3 ทุ่มตรงซูจื้อเฟยก็เปิดประตูออกจากห้อง เขาได้พยายามรวบรวมทุกคนในครอบครัวอย่างเคร่งขรึมเอาจริงเอาจัง พลางพูดว่า ผมมีเรื่องสำคัญที่จะประกาศให้ทราบ เมื่อครอบครัวนั่งลงในห้องนั่งเล่นและต้องการฟังสิ่งที่เขาจะประกาศ เขาหยิบมือถือออกมาและโทรวิดีโอคอลไปหาซูเฉิงเฟิง ซูจื้อหยูรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นเขาโทรวิดีโอหาปู่ และถามว่า พี่ชายทำไมคุณถึงอยากคุยวิดีโอกับคุณปู่ ซูจื้อเฟยพูดอย่างจริงจังว่า ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะประกาศดังนั้นฉันอยากจะแจ้งคุณปู่ไปพร้อมๆกัน ซูจื้อหยูพูดด้วยใบหน้าสีเข้ม ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ไม่ต้องถ่ายภาพฉันกับแม่ด้วย ซูจื้อเฟยพยักหน้าและนั่งห่างออกไปเล็กน้อย ในไม่ช้าวิดีโอก็เชื่อมต่อ ซูเฉิงเฟิงถามอีกด้านของวิดีโอว่า จื้อเฟยทำไมแกถึงโทรวิดีโอมาหาฉันในเวลานี้ ซูจื้อเฟยพูดอย่างสงบ ปู่ครับผมมีการตัดสินใจครั้งสำคัญและผมจำเป็นต้องบอกปู่ ซูเฉิงเฟิงสับสนกับน้ำเสียงที่มาดเข้ม แต่เขาก็พยักหน้าพลางกล่าวว่า ตัดสินใจที่สำคัญอะไรวะ จะพูดอะไรก็รีบพูดมาฉันจะนอนแล้ว ซูจื้อเฟยนั่งตัวตรงและพูดอย่างจริงจังว่า ผมจื้อเฟย หลังจากได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ผมเชื่ออย่างลึกซึ้งจากก้นบึ้งของหัวใจว่า พ่อกับปู่เป็นคนบาปหนาชั่วช้าสามาน ผมจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเพื่อหันหน้าพึ่งใบบุญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พรุ่งนี้7 โมงเช้าผมจะเดินทางไกลไถ่บาปเคาะหัวไปจนสุดทาง จนถึงวัดโจคัง เพื่อไถ่บาปให้คนบาปแห่งตระกูลซู ทริปนี้ไม่รู้ว่านานแค่ไหนหากไม่ตายไปซะก่อนภายใน3 ปีผมจะกลับมาที่นี่ที่จินหลิง ตู้ไห่ชิงและซูจื้อหยูตกตะลึงอ้าปากค้าง สำหรับซูเฉิงเฟิงในอีกด้านวิดีโอ ปกติใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดมากอยู่แล้ว สำหรับตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง เขาสาปแช่งในใจว่า ไอ้เด็กเปรตคนนี้สมองมันโดนลาเตะมาหรือไง มาบอกว่าฉันมีความผิด ต่อให้ฉันบาปหนาสาหัสมากแค่ไหนมึงก็ไม่จำเป็นต้องไปเคาะหัวยาวจนถึง3 ปีขนาดนั้นก็ได้ เพื่อชดใช้บาปให้ฉัน ให้ตายสิ แม่ง ตั้งใจจะแกล้งกูเหรอ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ตะโกนด้วยใบหน้าที่มืดมน ไอ้จื้อเฟย สมองของแกหมากินความคิดไปหมดแล้วหรือ แกลืมแล้วหรือว่าตัวเองเป็นใคร แกเป็นถึงคุณชายของตระกูลซูเชียวนะโว้ย ในฐานะทายาทของตระกูลซูแกจะต้องถือเอาผลประโยชน์ของตระกูลซูไว้เป็นจุดสูงสุดของชีวิตแล้วนี่แกไปมีส่วนร่วมในเรื่องบ้าบ้าบอบอแบบนี้ได้ยังไงแกเอาใบหน้าของตระกูลซูไปไว้ที่ไหน ซูจื้อเฟยไม่หวั่นไหวกับเสียงคำรามที่โกรธจัดของซูเฉิงเฟิงพลางพูดอย่างเฉยเมยผมได้ตัดสินใจแล้ว ไม่มีใครสามารถขัดขวางการตัดสินใจของผมได้ ผมจะออกเดินทางตรงเวลาในวันพรุ่งนี้เวลา 7 โมงเช้า แล้วอีกกรณีผมจะประกาศให้ชาวเน็ตทั้งประเทศได้รับรู้รับทราบ เพื่อเป็นพยานให้ผมในการทำสิ่งเหล่านี้ บทที่ 129 ในขณะนี้ซูเฉิงเฟิงเกือบจะระเบิด มันเกิดอะไรขึ้นเวเนี่ย ฉันเพิ่งใช้เงินไปอย่างมหาศาลกับจื้อหยูเพื่อรับประกันความปลอดภัยของตัวเอง ได้เพียง2 วันที่กินอิ่มนอนหลับ แต่จู่ๆทำไมไอ้จื้อเฟยถึงปีกกล้าขาแข็งขึ้นอีกคน ตอนนี้เขาไม่เข้าใจเลยว่าหลานชายของตัวเองกินยาชนิดใดผิดซอง เมื่อตอนที่แม่และน้องสาวไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตายไม่เห็นมันสนใจอะไรเลย แต่ทำไมวันนี้มันถึงเปลี่ยนเป็นคนละคนและประจบสอพลออยู่ข้างๆแม่และน้องสาว ตอนนี้ทุกอย่างคงจะจบลงแล้วดูเหมือนเด็กคนนี้จะฟื้นคืนสติขึ้นมาทันที และเริ่มต่อต้านกับตัวเองอย่างชัดเจน เมื่อซูเฉิงเฟิงเห็นว่าหลานชายคนนี้ได้ก่อตั้งโครงการช่วยชาติเลียนแบบนักร้องดังชาวไทย 9 คนละ 9 ของตูนบอดี้สแลม สิ่งนี้ทำให้หัวใจของผู้อาวุโสซูยิ่งเจ็บปวด วิธีการของมันก็คือเดินเท้าเปล่าจากจินหลิงไปสุดทางถึงวัดโจคัง ระยะทางเป็นเส้นตรงประมาณ 4,000 กิโลเมตร โดยเดิน3ก้าวแล้วก็คุกเข่าเอาหัวเคาะพื้น เพื่อล้างบาปให้กับคนตระกูลซู โดยเฉพาะพ่อของตัวเองซูโชเตาและปู่ซูเฉิงเฟิง ในเวลานี้ซูเฉิงเฟิงรู้สึกประหม่ามากจนเหงื่อออกอย่างท่วมท้น ในฐานะคุณชายของตระกูลซู ถ้าเขาตัดสินใจดำเนินการในวันพรุ่งนี้จริงๆตามที่เขาพูดมันจะกระตุ้นความสนใจจากผู้คนทั่วประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงเวลานั้นใบหน้าของตระกูลซูทั้งหมดจะไร้ยางอายอย่างสมบูรณ์ และกรรมชั่วที่ตัวเขาเคยทำไว้กลัวว่าจะมีใครบางคนขุดคุ้ยมันออกมาเล่นงานตัวเอง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูเฉิงเฟิงก็พูดอย่างโกรธเคือง จื้อเฟย ไอ้หลานชายนอกรีต ถ้าแกกล้าทำเช่นนี้จริงๆฉันจะเฉดหัวแกออกจากตระกูลซูและตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิง จากนี้ไปแกจะเป็นหรือตาย มันไม่เกี่ยวอะไรกับตระกูลซูของฉัน และทรัพย์สินหลายล้านล้านของตระกูลซู แกไม่มีสิทธิ์ ซูเฉิงเฟิงรู้สึกว่าด้วยคำพูดนี้ ซูจื้อเฟยเองก็เป็นคุณชายประเภทเจ้าสำราญที่ชื่นชมความไร้สาระ ตัณหาและความมั่งคั่ง เมื่อเจอคำพูดนี้มันจะต้องกลัวตัวเองอย่างแน่นอน แต่เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าซูจื้อเฟยซึ่งในขณะนี้ได้รับการสะกดจิตที่หนักมากจากเย่เฉิน ตอนนี้เขารู้สึกว่าตระกูลซูทั้งหมดสกปรกมากและบาปของตระกูลซูทั้งหมดกำลังรอให้เขาเดินทางไปวัดโจคังเพื่อชำระบาปในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเมื่อเผชิญกับการคุกคามของซูเฉิงเฟิง ตัวตนทั้งหมดเพียงรู้สึกว่าจะต้องปกป้องความยุติธรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนในตระกูลซูก็ปะทุขึ้นสู่ท้องฟ้าในทันที ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นอย่างเร็วใช้ฝ่ามือตบโต๊ะอย่างรุนแรงทั้งโกรธเคือง มือไม่เจ็บเพราะกำลังหูแดงและตวาดอย่างดุเดือด ซูเฉิงเฟิงไอ้หมาแก่ แกอยู่มาได้อย่างไร 70-80 ปีโดยเปล่าประโยชน์ มันไม่สมเหตุผลสำหรับแกที่จะข่มเหงลูกชาย ลูกสะใภ้และแม้แต่หลานสองคนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แก่จวนจะลงอยู่แล้วยังไม่ปล่อยวางตำแหน่งผู้นำตระกูลซูอีก แกช่างเป็นคนเลือดเย็นโหดร้ายไร้มนุษยธรรมถึงเพียงนี้ อย่าคิดว่าความมั่งคั่งและอำนาจพวกนี้มันจะสามารถนำติดตัวไปยังปรโลกได้ แกมันเป็นเพียงขยะของสังคมและทุกคนจะต้องประณามและสุดท้ายแกจะต้องถูกลงโทษ ถ้าแกยังพอมีจิตสำนึกเพียงเล็กน้อยในตอนนี้ แกควรไปที่สถานีตำรวจเพื่อมอบตัวทันทีและฉันจะอธิษฐานขอให้กฎหมายกำหนดโทษประหารชีวิตของแกซะ แต่ไอ้หมาแก่อย่างแกยังคงหน้าด้านหน้าทนไม่หวั่นไหว ยังคงทำเรื่องไร้ยางอายต่อไปอย่างลับๆ พูดตรงๆฉันไม่เคยเห็นคนหน้าด้านแบบนี้มาก่อนในชีวิต การด่าอย่างเร่าร้อนรุนแรงของซูจื้อเฟยทำให้แม่และน้องสาวทั้งบรรดาญาติคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตกตะลึงในทันที และซูเฉิงเฟิงที่อยู่อีกด้านของวิดีโอก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าได้ตกตะลึงไปถึงขั้นไหน คนคนนั้นทั้งตัวของเขาโกรธมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในขณะนี้เขารู้สึกได้ว่าเลือดทั้งร่างพุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง และหลอดเลือดสมองทั้งหมดที่กำลังสนับสนุนเขาอยู่กำลังจะแตกออก เขาเอามือปิดหัวใจไว้อย่างดื้อรั้นสั่นทั้งตัวเมื่อเผชิญหน้ากับซูจื้อเฟยในวิดีโอเขาก็กรีดร้องด้วยความโกรธ ไอ้ ไอ้ ไอ้เดรัจฉาน ฉัน อากก ก่อนที่ซูเฉิงเฟิงจะพูดจบเขาก็ไออย่างรุนแรงแทบจะหายใจไม่ออก ทันทีหลังจากนั้นซูเฉิงเฟิงก็รู้สึกวิงเวียนหัวในสมองและความเจ็บปวดในสมองทั้งหมดก็ทนไม่ไหว จากนั้นตาของเขาก็กลอบกลิ้งไปมาและหมดสติล้มฟุบลงไปในทันที ใครจะจินตนาการได้ว่าซูเฉิงเฟิงผู้เฒ่าแห่งตระกูลซูซึ่งเคยผ่านสมรภูมิมาโชกโชนเห็นลมและคลื่นทุกรูปแบบมาตลอดชีวิตจะถูกหลายชายสุดที่รักด่าเจ็บปวดขนาดนี้ เขาโกรธมากจนสลบไปโดยตรง ในเวลานี้จู่ๆซูอันชุนก็ปรากฏตัวขึ้นในหน้าจอวิดีโอ เมื่อเขาได้ยินซูเฉิงเฟิงตะโกนใส่ซูจื้อเฟยในฐานะสัตว์ร้าย เขาก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเลยรีบวิ่งออกไป เมื่อเห็นว่าซูเฉิงเฟิงเป็นลมเขาก็หยิบวิทยุสื่อสารออกมาทันทีและตะโกนอย่างประหม่าว่าหมออยู่ที่ไหนหมอหมอให้ทีมแพทย์มาโดยเร็วนายท่านเป็นลมแล้ว หลังจากพูดจบเขาก็เห็นว่าวิดีโอกำลังเล่นกับซูจื้อเฟยบนมือถือ จึงถามอย่างเร่งรีบว่า นายน้อยครับเกิดอะไรขึ้นกับนายท่าน บทที่ 2930 ซูจื้อเฟย จ้องดูซูเฉิงเฟิงที่หมดสติในวิดีโอด้วยสีหน้าที่เย็นชาและพูดอย่างเย็นชาว่า เขาทำตัวเองทั้งนั้น เขาทรมานตัวเองและในไม่ช้าเขาจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ ซูอันชุนตกตะลึง นี่มันอะไรกันเนี่ย ปกตินายก็ประจบสอพลอและอ้อนวอนต่อนายท่านตลอดไม่ใช่เหรอ คิดยังไงกล้าพูดแบบนี้กับนายท่าน ซูอันซุนผู้ซึ่งกระตือรือร้นที่จะปกป้องผู้เฒ่าซู โกรธจัดในทันทีและโพล่งออกมาว่า ซูจื้อเฟย นายเป็นตัวตนแบบไหนกันแกกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไงกับนายท่าน แกต้องการจะก่อกบฏหรือเปล่า ซูจื้อเฟยพูดอย่างเหยียดหยาม บ้าชะมัด ฉันคงไม่ทำให้ตัวเองหม่นหมองกับของเก่าพันนั้นหรอก พูดตามตรงฉันละอายใจมากที่ได้อยู่กับคนอย่างเขามาตลอดชีวิต ท้ายที่สุดซูจื้อเฟยก็ได้ปิดวิดีโอคอลโดยตรง ทันใดนั้นคฤหาสน์ตระกูลซูที่ซูหังทั้งหมดก็ระเบิด ทางด้านจินหลิงผู้คนในคฤหาสน์โบราณตระกูลตู้ทุกคนก็อยู่ในอาการงุนงงยืนนิ่งอยู่สักพัก ซูจื้อหยูมองดูพี่ชายราวรู้สึกว่าดวงตาของเธอกำลังจะหลุดแล้ว เมื่อ2 วันก่อนเธอยังคิดว่าพี่ชายของเธอหันหัวไปหาคุณปู่หมดใจแล้ว แต่เธอไม่คาดคิดว่าอีกไม่กี่วันต่อมา พี่ชายของเธอก็เปลี่ยนไปในทันทีจากหน้ามือเป็นส้นตีน แต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นพี่ชายขัดใจคุณปู่เลยสักครั้ง และทันใดนั้นเขาก็ด่าคุณปู่จนเสียหมาอีกทั้งยังเป็นลมล้มฟุบ ดังนั้นเธออดไม่ได้ที่จะถามซูจื้อเฟย พี่ชายวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่ การแสดงออกของซูจื้อเฟยไม่แยแสและดวงตาของเขาดูว่างเปล่าพลางกล่าวว่า ฉันไม่เป็นอะไรฉันแค่ไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้นี้ฉันด่าแรงไปไหม ซูจื้อหยูตกตะลึงแล้วถามว่า แล้วที่พี่ชายบอกว่าตัดสินใจที่จะเริ่มต้นโครงการ 939 กระเทาะพื้น ในวันพรุ่งนี้และพี่จะเดินไปจนสุดทางถึงวัดโจคัง นี่มันจริงจังแค่ไหน หรือแค่คุยขำๆ ซูจื้อเฟยจ้องไปที่ซูจื้อหยูและพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจมาก แน่นอนว่ามันจริงจัง แกจะสงสัยความตั้งใจของฉันได้อย่างไร แกคิดว่าซูจื้อเฟยคนนี้จะกล้าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ได้ยังไง หรือว่าในหัวใจของแกเห็นฉันซูจื้อเฟยคนนี้เป็นคนพูดจากลับกรอกไหลลื่นเป็นปลาไหล ซูจื้อหยูถูกพี่ชายดุด่าอย่างกระทันหันเธอไม่สามารถรอเครื่องหมายคำถามแสนคำถามในสมองได้และทั้งหัวใจของเธอก็ตกตะลึง เธอไม่เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของเธอแน่ พี่ชายฉันปัญญาอ่อนเหรอ หรือว่าผีเข้า หรือว่าเขาหกล้มหัวกระแทกพื้นจนประสาทกลับ งุนงงเธอมองดูตู้ไห่ชิงแม่ของเธอทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือ ตู้ไห่ชิงยังคงสับสนอยู่อย่างสมบูรณ์ เธอค้นพบว่าวันนี้เธอไม่เข้าใจลูกชายเลยตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ ในความเข้าใจของตัวเองเขาไม่ใช่คนแบบนี้เลยจริงๆ อย่ามองแค่ชื่อของเขา จื้อเฟยที่แปลว่า รู้ถูกรู้ผิด แต่ในความเป็นจริงมันตรงกันข้าม ตู้ไห่ชิง รู้ดีว่าในสภาพแวดล้อมของตระกูลซู ผู้ชายในตระกูลซูนั้นโดยทั่วไปจะเพิกเฉยต่อสิ่งที่ถูกและผิด และทุกคนจะสนใจเฉพาะผลประโยชน์ของพวกเขาเท่านั้น ดังนั้นซูจื้อเฟยก็ไม่ต่างกันแต่ทันใดนั้นจู่ๆเขาก็ได้หันหน้าเผชิญกับซูเฉิงเฟิงโดยตรง แบบไม่มีเกรงกลัวนี่มันเหมือนคนละคนเดียวกัน ดังนั้นเธออดไม่ได้ที่จะถามอย่างไม่แน่นอน จื้อเฟยบอกความจริงกับแม่มาสิวันนี้แกเป็นอะไรไปแกไปเจออะไรข้างนอกหรือมีอะไรกระตุ้นหรือเปล่า ไม่ ซูจื้อเฟยพูดเบาๆ จู่ๆฉันก็ได้ตระหนักถึงตัวตนทั้งหมดของฉัน และตระหนักว่าชีวิตของฉันไม่สามารถเสื่อมโทรมได้ขนาดนี้อีกต่อไปแล้ว บาปของตระกูลซูนั้นร้ายแรงเกินไป ในฐานะที่เป็นทายาทของตระกูลซู ฉันต้องลุกขึ้นมาไถ่บาปให้ตระกูลซู ตู้ไห่ชิงแปลกใจมากขึ้นและเธอพยายามเกลี้ยกล่อมซูจื้อเฟยอย่างจริงจัง จื้อเฟย แกสามารถรับรู้สิ่งนี้แม่ก็พอใจมากแล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อตัวเองด้วยวิธีที่รุนแรงเช่นนี้ จากที่นี่ไปตลอดทางของโครงการ 939 คุกเข่าคำนับของแก มุ่งหน้าไปยังวัดโจคังซึ่งอยู่ห่างออกไป 4,000 กิโลเมตร ร่างกายจะทนไม่ได้นอกจากนั้นยังเป็นที่ราบสูงกรณีเกิดการเจ็บป่วยอาจฆ่าชีวิตแกได้นะ ซูจื้อเฟยพูดอย่างเฉยเมย นั่นไม่ใช่ปัญหาผมเดินทางไปไถ่บาปไม่ใช่ไปฆ่าตัวตายผมวางแผนที่จะพาผู้ติดตาม 2-3 คน หรือแม้แต่แพทย์ส่วนตัวไปด้วยพวกเขาจะได้ปกป้องผมตลอดทางแม่วางใจได้ครับ ตู้ไห่ชิงอดไม่ได้ที่จะถามอย่างไม่มั่นใจ จื้อเฟยแกตัดสินใจดีแล้วจริงหรือ มีที่ว่างให้ถอยอีกสักหน่อยไหม ซูจื้อเฟยยืนขึ้นใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึมและแน่วแน่ พร้อมกล่าวว่า แม่ครับอย่าเกลี้ยกล่อมอีกเลยผมตั้งใจแล้ว